อ่าอันนี้เราจะทำอ่าไส้สังขยาชาไทยนะคะ เราก็จะตัดลูกละสิบห้ากรัมนะคะ อ่าตัดไว้ก่อนนะคะ อ่านี่เราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ครบอ่าสี่สิบ สิบหกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลึงกันนะคะอ่าส่วนวิธีการคลึงนะคะ นักเรียนก็ไปดูคลิปเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าครูลงให้แล้วนะคะ อ่านี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคลึงค่ะ แล้วก็เราก็จะพักค่ะ อ่าคลึงแบบนี้นะคะ ให้หน้ามันเนียนๆ นักเรียนสามารถไปหาดูคลิปที่วิธีการคลึงได้นะคะ อ่านี่ค่ะเราคลึงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปพักหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเอามาอบด้วยกันค่ะ วิธีพักนะคะ เราก็ใช้พลาสติก คลุมไว้นะคะ ไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ เดี๋ยวขนมปังก็จะฟูขึ้นเท่าตัวค่ะ อ่านี่ค่ะ เราจะเอาไปพักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ อ่านี่ก็คือขนมปังไส้สังขยานะคะ อันนี้เราพักไปเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะขึ้นฟูมาเท่าตัวนะคะ ก่อนที่เราจะอบนะคะ เราจะทาไข่นมนะคะ ซึ่งขั้นตอนของการทำไข่นมนี้ก็ครูลงคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีไข่กับนมมาผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เราก็จะทาค่ะ อ่า แล้วก็ แต้มเบาๆนะคะ ทาแค่ให้มันมีสีสันนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ เราแตะเบาๆนะคะ ถ้าแตะแรงเดี๋ยวขนมปังเราจะยุบตัวค่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ให้เราเบามือที่สุดนะคะ ค่อยๆแตะไป เราทาทุกลูกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะอบขนมปังนักเรียนอย่าลืมวอร์มเตาทุกครั้งนะคะ ขนมปังตัวนี้เราจะใช้ไฟที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ ก็จะอบที่ประมาณสิบนาทีนะคะ เพราะว่าเป็นขนมปังลูกเล็ก เราจะใช้เวลาไม่นานนะคะ สิบนาทีนักเรียนก็คอยสังเกตดูสีของหน้าขนมปังด้วยนะคะ ถ้ามันเป็นสีน้ำตาล เริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วนักเรียนก็หยุดก่อนนะคะ อ่า เราจะเดี๋ยวตอนนี้ให้นักเรียนวอร์มเตาไว้เลยนะคะ วอร์มเตาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ ให้นักเรียนวอร์มเตาก่อนอบประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อเราทาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเข้าอบเลยนะคะ ครูก็วอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ เราก็จะได้ขนมปังเนี่ยค่ะ เราก็จะเข้าอบเลยค่ะ อ่า แล้วครูก็จะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีพอพอก่อนนะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมสังเกตดูสีขนมปังด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยว สิบ นาทีมาเจอกันค่ะ อ่า อันนี้ก็ครบ อ่า สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะขนมปัง อ่า ให้ได้สีประมาณนี้นะคะ อ่า อ่า พอออกจากเตาปุ๊บนะคะ เราก็จะทาเนยนะคะ เราทาตอนที่ร้อนๆเลยนะคะ อ่า ทาเนยให้มีความเงางามขึ้นมาค่ะ ทาเพิ่มความเงานะคะ ความเงา แล้วเนยมันก็จะซึมเข้าไปในขนมปังของเรานะคะ นี่ค่ะ เราจะเอามาทำขนมปังสังขยานะคะ นี่เราจะใส่ไส้สังขยาค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นนะคะ เราก็จะนำมาใส่ไส้สังขยาค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ขนมปัง เดี๋ยวเรามาใส่ไส้ด้วยกันค่ะ ค่ะ ขนมปังไส้สังขยานะคะ เราจะมาคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการใส่ไส้สังขยานะคะ นี่ค่ะ ขนมปังที่เราอบ ตอนต้นคลิปนะคะ เราก็ผ่าตรงนี้นะคะ ผ่าไม่ต้องผ่าสุดนะคะ ผ่าให้ประมาณ ครึ่งหนึ่งนะคะ อ่า เราก็ผ่าไว้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มาใส่ไส้นะคะ ก็ใส่ไส้ในลักษณะของขนมปังสังขยานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขนมปังจิ๋วนะคะ ส่วนคลิปการทำไส้สังขยาก็อยู่ในคลิป นักเรียนก็สามารถที่จะ เข้าไปเปิดในดูในคลิปได้นะคะ วิธีการทำสังขยาค่ะ เราก็หั่นแบบนี้ทุกลูกเลยค่ะ อ่า เราก็ ทำอ้าขนมปังนะคะ แล้วก็เอาไส้ลงไปเลยค่ะ อ่า ให้เห็นไส้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ไส้นี้นักเรียนก็สามารถที่จะนำไป ขายได้นะคะ ใส่กล่อง ยี่สิบ เอ่อ ใส่กล่อง ห้า ห้าชิ้น สิบชิ้นอะไรก็สามารถที่จะทำได้นะคะ มันจะคล้ายๆกับไส้ อ่า เป็นไส้เยิ้มนะคะ อ่า นี่ค่ะ เราก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ สังขยาตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปจิ้มกับขนมปังปิ้งอะไรก็ได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใช้ อ่า ใช้ไม้พายนะคะ เช็ดให้ มีความเรียบขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ขนมปังไส้สังขยาชาไทยนะคะ ลองเอาไปทำกันดูเลยนะคะ